วิธีทำไข่ลวกแบบร้านดังนะครับ ให้ไข่ขาว สุกแล้วก็ไข่แดงดูน่ากินนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ ก็เริ่มต้นนะครับแนะนำ ส่วนผสมก่อนนะครับเพราะว่า จะได้ จะได้เห็นภาพนะครับก็คือเนื่องด้วยผมได้ทำคลิปช็อตไปแล้วกลัวคนที่ดูยังไม่ค่อยเข้าใจก็เลยมาทำคลิปเต็มให้แบบเห็นภาพชัดๆกันนะครับก็เริ่มต้นก็คือเราใช้ไข่นะครับก็ตามจำนวนที่ต้องการนะครับแล้วก็ใช้น้ำนะครับน้ำก็แล้วแต่หม้อนะครับให้น้ำท่วมไข่นะครับหลักการอันนี้ผมใช้หม้อเล็กก็ใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับน้ำประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับเพราะว่าหม้อมันขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำธรรมดาเตรียมไว้ตั้งหากเพื่อหยุดความร้อนประมาณหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับหนึ่งร้อย ซีซีนะครับก็เตรียมไว้ถ้าทำหม้อขนาดนี้นะครับเสร็จแล้วก็ควรมีนาฬิกาจับเวลาไว้หน่อยปกติเนี่ยจะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับหลังจากน้ำเดือดแต่ผมจะทำเป็นสองระดับก็คือห้านาทีกับเจ็ดนาทีนะครับจะได้เห็นภาพทั้งคู่ก็เริ่มต้นนะครับก็เปิดไฟก่อนเลย เริ่มต้นก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ผมใช้ไฟที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เป็นเตา induction นะครับหลักการก็คือเรา เราต้มน้ำให้เดือด เสร็จเรียบร้อยปิดไฟปิดไฟเสร็จเติมน้ำ เติมน้ำเพื่อระงับความร้อนนะครับให้เป็นอุณหภูมิแบบน้ำร้อนประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบ องศาเสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่แล้วก็คนไปมาประมาณสัก สี่ห้ารอบแล้วก็ปิดฝาจับเวลาประมาณนี้นะครับหลักการ น้ำเริ่มเดือดนะครับ อันนี้คือน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วนะครับ ให้ดูเห็นชัดๆกันก่อน โอเคเมื่อน้ำเดือดแล้วเนี่ย น้ำเดือดแล้วเราปิดไฟนะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ปิดไฟเลย ปิดไฟเรียบร้อยแล้วเราเติม น้ำนะครับลงไป น้ำอุณหภูมิปกตินะครับ หนึ่งร้อย ซีซี หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ ใส่ไข่ที่เตรียมไว้นะครับลงไป แล้วก็คนหน่อยนะครับ สักสี่ห้ารอบนะครับ แล้วก็ จับเวลานะครับ จับที่ห้านาทีกับ เจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ปิดฝา หลังจากนั้นเราก็รอเวลานะครับ ผมให้ดูทำให้ดูสองแบบก็คือเป็น ห้านาทีกับเจ็ดนาทีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาตอกไข่ดูกันนะครับ ครบห้านาทีนะครับ ก็ตักไข่ออกมาดูนะครับ ก็ตอกเลยนะครับ นี่คือห้านาทีนะครับ น่าทานเลยสวยงามกำลังเป็นวุ้น ใส่โจ๊กทำเป็นไข่ลวกก็อร่อยเลยนะครับตัวนี้ ผมทำอีกระดับหนึ่งเป็นเจ็ดนาทีนะครับ ก็เผื่อคนชอบสุกเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็จะได้ให้ดู อันนี้เจ็ดนาทีนะครับเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตักไปใส่น้ำสักนิดนึงนะครับ ให้มันเย็นสักนิดนึงลดอุณหภูมิจะได้ตอกให้ดูได้ นี่สำหรับ เจ็ดนาทีนะครับ เจ็ดนาทีก็จะได้ประมาณนี้เลยครับประมาณไข่ฮอนเซนตัวนี้ห้านาทีนะครับ ตัวนี้เจ็ดนาที เจ็ดนาทีนะครับ ตัวนี้ห้านาทีนะครับ ก็เลือก กันดูนะครับว่าชอบแบบไหน ทำให้ดูทั้งสองแบบเลย จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ตัวเจ็ดนาทีก็จะเคลือบ เป็นวุ้นไข่ขาว สวยงามเลย ตัวห้านาทีก็กำลังน่าทาน ทานกับโจ๊กทานกับอะไรก็ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ